สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินจะพามาดูสื่อเว็บไซต์ดังนะคะ จากประเทศฮ่องกงค่ะ ที่เขาได้เขียนอวยน้อง LISA ของพวกเราจนอ่านแล้วก็จะต้องยิ้มใจฟูเลยทีเดียว กับทรงผมสุดคลาสสิกนะคะ ของน้อง LISA แบล็คพิงค์ในอดีตแถมในบทความนะคะเขายังบอกอีกด้วยว่าน้อง LISA แบล็คพิงค์เนี่ยจะเปิดตัวโซโล่ในเร็วๆนี้ ก็เลยจะทำบทความนะคะพาทุกคนย้อนไปดูทรงผมต่างๆ ของน้อง LISA เพื่อที่จะต้อนรับทรงใหม่กับ Amazing Solo ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะทรงแรกก่อนเลยนะคะบ๊อบดำหน้าเด็กเป็นทรงที่ทำให้ LISA ของพวกเราหน้าโคตรเด็ก จากที่เด็กอยู่แล้วก็เด็กลงไปอีก ถ้าใครไม่รู้จักก็อาจจะคิดว่า 18 กรุบกริบนะคะ ก็เป็นไปได้ โดยในบทความนะคะเขาก็ได้พูดทำนองว่าทรงนี้เนี่ยทำให้น้อง LISA มีบุคลิกที่ร่าเริงสดใส แถมผมสั้นแล้วก็ผมสีเข้มก็เสริมกันอย่างน่าลงตัวอีกด้วย มากันที่ทรงที่2นะคะ หน้าม้าบ๊อบฟอกสีผมเบาๆ ผมสั้นประบ่ากับหน้าม้าเช่นเดิมค่ะ แต่คราวนี้เพิ่มลูกเล่นด้วยการทำไฮไลท์นะคะ ฟอกสีผมบางจุดไปด้วย ก็เลยเสริมลุคนี้ให้ดูเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้น ทรงผมที่3นะคะ ผมยาวหยักศกค่ะ พร้อมสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งเน้นย้ำความหวานแล้วก็เปล่งประกายความเซ็กซี่ในตัวของ LALISA ได้อย่างลงตัวมาก ผมยาวซึ่งดัดลอนเล็กน้อยทำให้ LISA ดูเป็นสาวโรแมนติกนะคะ และก็ดูอ่อนกว่าวัยไปอีกนะจ๊ะ ทรงผมที่4ค่ะ ทรงตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ เรียกได้ว่าเห็นครั้งแรกทรงนี้เนี่ย แฟนๆต่างกรีดร้องกันแตกแตนมากเวอร์ เพราะว่าด้วยสีบลอนด์แบบตุ๊กตาบาร์บี้นะ บวกกับใบหน้าจิ้มลิ้มและรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ ก็เลยทำให้น้องได้รับฉายาว่า นี่คือตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิต แล้วก็ทรงสุดท้ายนะคะ ทรงที่ 5 ค่ะ กับการมัดผมสูง พร้อมหน้าม้าที่ไม่ขยับในงานโคเชล่าค่ะ ซึ่งสร้างความสนใจให้กับแฟนๆชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแถมวันนั้นเนี่ย LISA ก็มี charisma นะคะที่โดดเด่นแล้วก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ด้วยผมหางม้าสูงนะคะ แล้วก็ยาวเข้าคู่กันกับรูปร่างอันสมบูรณ์แบบ ก็เลยทำให้ลูกสาวเราเนี่ยดูเซ็กซี่เป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็เลยสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ อย่างสูงเลยทีเดียวค่ะกับเวทีนี้และนี่ก็เป็นทรงผมในอดีตของน้อง LISA นะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้แหละ แต่สื่อเขาเขียนมาแค่ 5 ทรงนี้นะ พร้อมกับการรอ Amazing Solo ของน้อง LISA นะคะ ว่าเธอจะมีเซอร์ไพรส์อะไร มาฝากแฟนๆทั่วโลกกันบ้างเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ